หนูยิ้มเป็นคิงคอง โหหนูยิ้มหนูแย้มเข้าไปในหน้าของแมว ตัวเล็กมามันกินนมแม่มันอยู่หรือเปล่าหนูยิ้มหนูยิ้มก็หนูยิ้ม
YimYam TV
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราอยู่ที่ห้วยตึงเฒ่านะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะมีหุ่นฟางด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนโอ้โห
สิงโต
สิงโต
เขาทำจากฟางข้าวเลยนะคะ
ไหนดูซิฟางข้าวยังไง อ๋อเขาอาด
เขาอัดอีกทีหนึ่งมีลวดเนาะขึงเป็นโครงแล้วก็ฟางข้างใน
เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ดูนี่ทางเล็กนิดเดียวดูดิ
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
พอเราเข้ามาตรงนี้นะ อ๋อเป็นเหมือนแบบทุ่งนาแม่ปุ๋ยเนาะแล้วเข้ามาดัดแปลงดูดิ ไปเร็ว ดูแม่ปุ๋ย โอ้ยแม่ปุ๋ยมันจม <laughs> ดูดิดูดิ
อุ้ยมีปลาในนี้
ยังไงยังไงป้า เฮ้ย
แมลงปอสีส้ม
เอาแมลงปอเห็นแมลงปออีกค่ะดูพ่อบอมดูพ่อบอมโอ้ โอ้
ยิ้มอยากขึ้นไปบนนู้น
โอ้โหขึ้นไปได้ยังไงอะ โอ้โหคิงคองยักษ์มากดูนะดูหนูยิ้มกับหนูแย้มกำลังจะขึ้นไปนะคะ
น้องจะขึ้นไป
โหมันเป็นโครงเหล็กแบบนี้ก็แข็งแรงอยู่เนาะ
ยิ้มกลัวนิดนึง
อ๋อโอเค สูงมากเลยค่ะดูสิ เอาไปแล้วขึ้นไปเลย โอ้โหโอ้โหดูหนูแย้มขึ้นไปแล้วยืนออกหาขบอมเลยนั่นไงขบอมอยู่ตรงนั้นไง ยิ้มแย้มดูข้างล่างโหมันมีอีกตัวหนึ่งนะอยู่ซ้ายมือเห็นไหม
ไม่มีอีกตัวหนึ่ง
โหสุดยอดเลยอ่ะ
ดูสิยิ้มแย้มดูจะมีรูโบโบเพราะเมื่อกี้คุณลุงบอกว่า ถ้าซ่อมตัวนู้นเสร็จก็จะปิดตัวนี้เพื่อซ่อมแซมนะคะมันก็จะมีรูตามการใช้งานเนาะเพราะมันทำมาจากฟางไงคะนี่ไงฟางแล้วเขาใช้โครงเหล็กแล้วก็ฟางอัดอีกทีหนึ่งนะคะนี่ไง
นะ
พี่ๆเขากำลังทำ
เนี่ยตรงเนี้ยที่พี่เขาทำอยู่เห็นไหม โหตัวใหญ่มากเลยนะตัวใหญ่มาก แถวนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็คือค่าเข้าประมาณ40 บาท4คนนะครับไม่มั่นใจว่าคนละ10 บาทหรือเปล่านะครับ
อุ้ยยิ้มแย้มดูฟันมัน ดูฟันทำจากกิ่งไม้ตอนนี้เราอยู่ในอุ้งมือของมันนะเห็นไหมคะอยู่ในอุ้งมือของคิงคองนะคะ ปะเดี๋ยวเราจะกำลังจะลงไปนะ
แต่ยิ้มได้ลงก่อนนะ
หนูยิ้มหนูแย้มอยากเดินตรงนี้นะคะมันเป็นทางขึ้นตรงนี้ อะไรนะ อ๋อมันมีตะปูระวังนะ นี่ นี่ ว้าว เห็นวิวเลย ค่ะเห็นวิวสวยมากเลยค่ะ เห็นค่ะเห็นเครื่องบินด้วย โอ้เดี๋ยวจะไปถ่ายแกะตรงนู้นนะคะ ใช่มันขึ้นได้จริงๆค่ะเอาเดินไปเลย เดี๋ยวเราจะไปดูทุ่งนาแล้วนะ โอ้ อุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บไปดูต้นข้าวแล้วไปเลยตรงไปเลย
หุ่นไล่กา
โอ้ยนี่ไงหุ่นไล่กาจริงๆด้วยพ่อบอม
ไหน
ยิ้มแย้มเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย
<laughs>
หุ่นไล่กาสวมหมวกกันน็อกด้วย
อาจจะไปดูต้นข้าวใช่ไหมไปเร็วๆไปหาบ้าน
ยิ้มแย้มมันมีเม็ดข้าวอยู่ข้างในนะ เนี่ยมาลองจับได้นะ
โอ
เม็ดข้าวมั้นแข็งแล้วเห็นไหม ถ้ามันเป็นสีเข้มๆแสดงว่ามันแก่แล้วพร้อมที่จะ
ไปเร็ว
ให้มันนุ่มนิ่ม
เก็บเกี่ยวได้แล้วนะ นี่ ฟึบ ฟึบอ๋อเป็นเกสต์เฮาส์
คืนละ600 2 คน
โหได้บรรยากาศคือมันเป็นที่พักค่ะเขาบอกว่าคืนละ600แม่ปุ๋ยเห็นป้ายติดตรงนั้นหน้าหนาวเนาะ
เวลาแบบถ้าหน้าหนาวอ่ะมานอนอย่างเงี้ย
ดูสิ
แล้วเห็นบรรยากาศอย่างงี้ดูดิ
มันเหมือนเป็นบ้านสมัยก่อนนะคะ พ่อบอมที่อาบน้ำกลางแจ้งเลยอ่ะ ใช่มีฝักบัวไม่มีหลังคาอะไรเลย
มันไหลจากตรงนี้มาตรงนี้
โอ้โหโอ้ตรงนี้
อันนี้เขาเรียกว่าคันนาลูกคันนา
คันนาคันนาก็คือที่กั้น
เพื่อเอาไว้กั้นน้ำ
น้ำ
เวลาเราอยากได้น้ำตรงนี้มีเยอะให้มาอะไรตรงนี้เขาก็จะขุดเป็นอย่างเงี้ยให้น้ำมันไหลผ่านได้
พวกเราก็มาถึงแล้วนะคะลานแกะมีทั้งแกะจากฟางแล้วก็มีทั้งแกะของจริงด้วยนะคะ นี่แกะของจริงเลยกำลังเล็มกินหญ้าอยู่เลยค่ะ
นี่เขามีประตูกั้นแกะแต่แกะบางตัวออกมา
มีหลายตัวด้วยเนาะ กั้นแกะ แอบออกมาดูสิเต็มไปหมดแล้วนี่คือแกะของจริงนะคะตัวเล็กๆส่วนตรงนู้นจะเป็นแกะจาก หุ่นฟางค่ะ
ไปเราไปเอานี่ให้ดีกว่า
ป้อนอาหารแกะ
จะไปป้อนอาหารให้แกะก่อนเหรอคะโอเค
โอ้ดูตัวนี้ดูตัวนี้
โอ้ยยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มตามก้นหนูยิ้มหนูยิ้มหนูยิ้มตามก้นหนูยิ้ม
เร็วมันหิว
หนูยิ้มหนูยิ้มมาอีกแล้วข้างหลังหนูยิ้มอ่ะ มันหิวอ่ะ แบ่งกันหนูแย้มโหตัวนี้อ้วนมากเลยอ่ะดูสิ งำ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 อร่อยมากเลยงำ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 เฮ้ยมันหันมาเลยอ่ะหนูแย้มหนูแย้มเอาไปล่อมันเหรอคะเมื่อกี้อ่ะมันหันมาเลยอ่ะ งำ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 
เลยหนูยิ้มดูดิ
ตัวเล็กมามันกินนมแม่มันอยู่หรือเปล่าตัวเล็กตัวเล็ก
เอาให้แม่ให้แม่กิน โหกินเต็มเลยหนูยิ้มดูดิ ล้อมรอบหนูยิ้มแล้ว หนูยิ้มเป็นอะไร
โดนเจ้าแกะลุมเต็มเลย
เออ
ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ โอ้เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะคะ โอ้โห เป็นฝายชะลอน้ำเล็กๆฝายชะลอน้ำก็คือเหมือนว่าแบบ ค่อยๆให้น้ำมันไหลผ่านมีกังหันด้วย โอ้ยิ้มแย้มพาวางไปนู่นแล้วเร็วๆมาเร็ว โอ้โหหนูยิ้มเป็นคิงคองโอ้เอาหนูแย้มบ้างหนูแย้มบ้างปุ๊บเอาหนูแย้มตีอกตีอกหนูแย้มตีอกคิงคองว้าวโอ้ โอ้ยดอกไม้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
สวยเนาะเหมือนกำลังแบบ
ตกใจนึกว่าเขาไปนั่งข้างในได้
เหมือนกำลังเทกระจาดดอกไม้เหมือนดอกไม้
อ๋อมันเท
กระจายกระจายลงมาเอ้ยยิ้มแย้มเดี๋ยวยิ้มแย้มจะขึ้นไปตรงนี้เนาะร้อนไหมคะร้อนไหมคะอันนี้ให้หนูยิ้มขึ้นก่อนเนาะ
โอ้ยอย่างนอน
เร็ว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 พอร้อนเท้ารีบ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 เราเหยียบนานไม่ได้โอ้ยเจ้ายิ้มเหมือนขนมันจริงๆเลยอะแต่นะเขาน่าจะทำมาจาก สำลีค่ะดูสิ โอ้โหแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วนะ โห โหหนูแย้มอย่าขึ้นอย่าบอกว่าจะขึ้นไปนั่งเหรอคะเอา เข้าไปเลยเข้าไปเลยกางขาเลยนะกางขาเลยนะ กางขาเลยนะ
มันขี่ตรงนี้ได้แต่ยิมไม่กล้า
อ๋อใช่ใจไม่กล้าพอไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวพาหนูแย้มก่อนปะ
เยี่ยมเลย
ยิ้มหนูแย้มใช้เท้าเหยียบตรงนี้เลยเอายิ้มลงไปเลย ฮึบได้ไหมคะ ฮึบ อ้าวลงไปเลย
มันนั่งได้ด้วยเหรอ
ใช่มันนั่งได้นะตรงนี้อ่ะ โหเฮ้กังหันด้วยเขากำลังสร้างกังหันลม ไปเร็วไปเร็ว
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าปะ
กลัว
ไปเร็วลงไปหนูยิ้มลงไปข้างล่างแล้วนะคะนี่โหหนูยิ้มหนูแย้มเข้าไปในหน้าของแมวเข้าไปได้ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ โหขึ้นไปอย่างนี้
โอ้โห ดูตา
โอ้
ใช้
ตาใช้มาจากอะไรฝาชีควบอาหารน่ะ ตรงนี้คือเดี๋ยวเราจะไปหาร้านนั่งกันเนาะริมแม่น้ำกันดีกว่าเนาะที่เป็นซุ้มเป็นซุ้มเนาะหนูแย้มดีไหมคะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ได้ ซุ้มนั่งแล้วนะคะนั่งอยู่ข้างบนนี่บรรยากาศก็ได้อยู่นะ นี่แล้วก็ตอนนี้เราสั่งเหลือแต่ก้างปลาค่ะ มีข้าวผัดนะคะ มีข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วแม่ปุ๋ยเป็นข้าวกะเพรานะคะกินไปแล
เหลือ้ผักบุ้งไฟแดง
ว เหลือผัดผักบุ้งไฟแดงของพ่อบอมเนาะนี่ไงมาแล้วผัดผักบุ้งไฟแดง อู้น่าทานมากเลยค่ะ อู้น่าทานมากจริงๆให้พ่อบอมลองชิมดูสิยิ้มแย้มลุ้น
ได้อยู่นะ
อร่อยอร่อยโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปทานกับข้าวก่อนนะคะ
ตัวไปทานก่อนนะ
เย้